รวมพลคนโคกหนองนา คืนป่าให้แผ่นดิน ชีวิตพออยู่พอกิน ตามรอยทางของพ่อ ให้เราพออยู่พอกิน ตามคำที่พ่อสอน
พึกคาพึกผักกาดผักกาดผักกาดหัวพึกดินหัวพึกเลียดินก็คือไม่
บนแผ่นดินบ้านเกิด พ่อสอนให้เราก่อ
ว่าพืชพึกไอ้พึกพริก
ในวิธีเพียงพอ
มะเขือพึกอะไรตัวอะไรเนี่ย บนดินเลียดิน
พออยู่พอกิน
สูงลงมาก็เป็น
เช้ามาเราไปคุยๆเนี่ย
คืนสู่บ้านเราเถิด
พื้นดินข้างล่างใต้กองเนี่ยมันยังเปียกๆอยู่เพราะว่ามันดึงน้ำค้าง
โอ้เจ้านกพลัดถิ่น
นะครับ มันก็ดึงความชื้นได้นะครับ
กลับมาฟื้นแผ่นดิน
ยิ่งพวกหน้าร้อนหรือพื้นที่อย่างสวนผมอ่ะเขาจำกัดเรื่องไม่ค่อยมีคนมาลดน้ำก็ใส่ถ่านนำไว้จะได้ดึงความชื้นหรือว่าน้ำ
ตามแนวทางโคกหนองนา รวมพลคนโคกหนองนา
ต้นไม้จะได้อยู่นานๆสักอาทิตย์สองอาทิตย์มาลดน้ำทีก็ยังอยู่ได้
คืนป่าให้แผ่นดิน ชีวิตพออยู่พอกิน
ก็
ตามรอยทางของพ่อ
ทุกแปลงครับผมจะพยายามไปทุกแปลงไปช่วยทุกแปลง
ให้เราพออยู่พอกิน
จริงๆแล้วเกษตรกรนะอยู่ได้
ตามคำที่พ่อสอน
อยู่ได้เลย ที่บ้านก็อยู่ได้ครับ ผมทำที่บ้านไปประมาณสัก3 ไร่ของต้นเท่าไหร่นะ
3 ไร่ครับ
3 ไร่เหมือนกัน เอาบริหารจริงๆนะโค้ชหนึ่งถูกแล้วว่า
ป่าสามอย่างคือแนวทางสานต่อ
เกษียณน่ะ
เรียนรู้เพื่อรู้จักพอ ตามคำพ่อสอนสั่ง พวกเรา
ตัวนี้เป็นตัวบาซิลัส
จะก้าวเดิน
เป็นตัวเป็นอาหารของมัน
ไปตามทางของพ่อ
ช้อนหนึ่งไหม ช้อนหนึ่ง
ลงมือทำไม่รีรอ
ช้อนหนึ่ง
ก็พัก
ทำดีทำได้ทำเล
รวบยอดมาก่อน เพราะผมเชื่อว่าแถวเนี้ยเขาเซียนเผาถ่านหรือมีถ่านกันเกือบทุกบ้านอยู่แล้ว
ย รวมพลคนโคกหนองนา
ถ้าไม่มีถ่านขี้เถ้าก็ได้
คืนป่าให้แผ่นดิน
แล้วก็เศษขี้เถ้าอะไรเงี้ย ก็แต่ถามว่าท่านอื่นเผาได้ไหมก็เผาได้หมดแหละครับ
ชีวิตพออยู่พอกิน
เผาง่ายๆอย่างนี้ก็ได้
ตามรอยทางของพ่อ ให้เราพออยู่พอกิน
ทาเกี่ยวไหมคะกับเอากะปิทา
ตามคำที่
เกี่ยวครับ
เหรอคะ
พ่อสอน
กะปิหรือพวก M100อะไรเนี้ยเป็นสารเร่งรากตัวหนึ่งหรือถ้าไม่มีปุ๊บเนี่ยต้นหัวหอม
ค่ะนี่เจ้าของ
มามาแม่มา
น่ากินแต่อาจจะไม่อร่อย
แม่มาแม่
โอ้
มาเร็วจักมาจอม